ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพรมิมนะครับ ก็มีเพื่อนๆสอบถามกันมาหลายคนนะครับว่า ก่อนห่อนะครับสวนพ่อน้องอิมใช้เชื้อราอะไร เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับผม ตามพ่อน้องอิมไปชมกันนะครับไปกันครับ ครับชื่อสามัญตัวยานะครับเชื้อราที่พ่อน้องอิมใช้ก็เป็น โพรพิเนปนะครับ ก็ ก็ใช้มาอยู่ตลอดนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีนะครับ นะครับที่สวนพระอิมใช้ก่อนห่อ อาจะเป็นชนิดผงครับ คืออักษรย่อนะครับภาษาอังกฤษก็คือ ดับเบิลยู พี นะครับผม Vegetable Powder นะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็ พระอิมจะใช้ชนิดผงนะครับเพราะว่ามะม่วงเขาเป็นลูกแล้วนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไปทำลายผิวมะม่วงนะครับจะได้สวยกิ๊กๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเกษตรกรชาวสวนมะม่วงนะครับท่านใด อยากจะ ให้ลูกมะม่วงผิวสวยใสเหมือนสวนของผมนะครับก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับผม เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ